สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชม เราได้นำสูตรเลขเด่นบน 3 สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมในงวดที่แล้วน่าจะไม่ได้ลงให้ทางช่องดู 3 สูตรนี้เทียบชนกันแล้วในงวดที่แล้วชนกันที่เลข 6 เนาะดังนั้นเราก็ได้มีโอกาสได้นำในสูตรเด่นบน 3 สูตรนี้ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 กันยายนนี้ สำหรับก่อนที่จะไปใน สูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมมาดูคำเตือน ของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับในสูตรนี้ ท่านผู้ชมมาดูในสูตรแรกกันก่อน จะเป็นสูตรเลขเด่นบนสูตรหนึ่ง ก็ตามสถิติท่านผู้ชม เข้ามาแล้ว ก็ หลุดไป1งวด 2งวด ทั้งหมด21งวดท่านผู้ชมหลุดไป2งวดก็เข้าทั้งหมด19งวดสำหรับในสูตรนี้ ก็ งวดล่าสุดให้ที่6กับ1ก็เข้าที่เลข6หลัก10บน เดี๋ยวเรามาดูในสูตรคิดคำนวณกันเลย สูตรนี้เราจะใช้ หลักหน่วย บนของงวด นับย้อนหลังไปอีก1งวดเนาะ แล้วก็ หลักร้อย ของงวดล่าสุด อันนี้ก็จะ ได้ผลลัพธ์ตัวที่1แล้วก็บวกด้วย5คงที่ก็จะได้ผลลัพธ์ในตัวที่2ก็ตามนี้เลยท่านผู้ชมในงวดที่แล้วเนาะออก407 041แล้วก็งวดล่าสุดที่ออกไปในงวดวันที่16สิงหานั้นก็ออกที่095867เราก็จะตั้งไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราก็จะใช้ หลักหน่วยของงวดนี้ ตรงนี้คือเลข1บวกด้วยกับหลักร้อยตรงนี้คืองวดล่าสุด บวกกัน ก็จะเป็น1บวก8เท่ากับ9 9บวกด้วย5คงที่ ก็จะได้14ก็ได้4สรุปว่าในสูตรที่1ท่านผู้ชมทำแล้วได้ที่9กับ4เราก็จะมาลงไว้ในงวดนี้เป็น9กับ4ในงวดวันที่1กันยายน เลขเด่นบนสูตรที่1ทำได้9กับ4ต่อไปก็มาดูในสูตรที่2สูตรที่2ท่านผู้ชมก็ตามสถิติแล้วเข้ามาทั้งหมด9งวดเนาะ9งวด ก็จะเป็นเลขเด่นทั้งหมด3ตัวซึ่งงวดล่าสุด ให้ที่6 7 8เข้ามาที่3ตัวบนเลยคือ8 6 7ตรงนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ละงวดก็อาจจะมี เข้า1ตัว แต่2ตัวยังไม่มีแต่ในงวดล่าสุดนี้เข้าที่3ตัวบน เนาะ สำหรับในสูตรเลขเด่นบนสูตรที่2ก็มาดูในสูตรคิดคำนวณ เราจะใช้ผลรางวัลงวดล่าสุดก็คืองวดที่095 867 28เนาะตำแหน่งที่เราจะนำมาคิดคำนวณก็จะเป็นตำแหน่ง หลักหมื่น1ครั้งบวกด้วยหลักพัน1ครั้งเมื่อได้ผลลัพธ์ตัวที่1แล้ว เราก็จะไปลบอีก1แต้ม ลบ1แต้มก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่2ผลลัพธ์ตัวที่2ก็จะบวกด้วย2คงที่ ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่3สำหรับในงวดนี้ หลักหมื่นคือเลข9 9หลักพันคือเลข5ก็บวก5 9บวก5ได้14ตัวแรกได้เลข4ท่านผู้ชม4ลดไป1แต้ม4ลดไป1แต้มเป็น3 3บวก2คงที่ ก็ได้5สำหรับในสูตรที่2นี้ทำได้4 3 5ก็จะเป็น4 3 5ในงวดวันที่1กันยายนนี้4 3 5จะมีมาให้เห็นในชุด3ตัวบน หรือไม่เนาะก็มา ลุ้นกันต่อในงวดนี้ ต่อไปก็มาดูในสูตรที่3ท่านผู้ชม สูตรที่3 ก็ตามสถิติในสูตรที่3เด่นบนสูตรนี้ก็เข้ามาทั้งหมด8งวดเนาะ ก็จะใช้เลขเด่นทั้งหมด2ตัว แต่ละงวดก็มีเข้า1ตัว2ตัวก็มีอย่างงวดที่5งวดนี้ เข้าที่03บนตรงๆเนาะก็ ในงวดล่าสุดให้ที่3กับ6ก็เข้าที่เลข6หลัก10บนก็มาดูในสูตรนี้สูตรที่3ท่านผู้ชม ก็ สูตรที่3เหมือนเดิมท่านผู้ชมเราจะใช้ ผลรางวัลที่1ในงวดที่แล้ว ที่เป็น407041เนาะจะใช้ตำแหน่งหลักแสน ก็คือตรงนี้ เลข4บวกด้วยตำแหน่งหลัก10บนของงวดล่าสุด ก็คือ งวดนี้งวดล่าสุดออก095867หลัก10บนก็คือเลข6ก็จะเป็น4บวก6 4บวก6ได้10ตัวแรก ได้0 0บวกด้วยค่าคงที่3ตรงนี้1ครั้ง ก็จะเป็น0บวก3ได้3ในงวดนี้ทำได้0กับ3งวดที่9ทำได้0กับ3ก็มาลุ้นกันว่าในสูตรที่3เลข0กับเลข3จะมีมาให้เห็นในชุด3ตัวบนนี้หรือไม่ สำหรับใน3สูตรนี้ท่านผู้ชมเราก็จะนำมาเทียบชนกัน เราจะนำมาเทียบชนกันว่า ในงวด วันที่1กันยานี้ชนที่เลขอะไร เดี๋ยวยังไม่ได้ทำตารางชนให้เนาะ อันนี้คือตรงนี้ ท่านผู้ชม ก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ ตัวแรกก็เริ่มตั้งแต่สูตรหนึ่งเลยตัวแรกเลข9เลข9ไม่มี เลข4เลข4ชนกับ สูตรที่2เนาะ ส่วนสูตรที่2เลข3ไปชนกับ สูตรที่3ดังนั้น3สูตรนี้ท่านผู้ชม ชนกันที่ เลข4แล้วก็เลข3 เราก็จะ เริ่มตั้งแต่งวดวันที่1กันยากันก่อนเนาะ เรายังไม่ได้ทำตารางชนเลขชนให้ ก็เดี๋ยวมาเขียนในงวดวันที่1กันยากันก่อน ชน3สูตร บน ชนที่เลข4แล้วก็เลข3ก็ ถ้าชน3สูตรนี้โอกาสที่จะมา ก็ หลักร้อยก็มาได้ หลักสิบก็มาได้หลักหน่วยก็มาได้เนาะสำหรับใน เด่นบน3สูตรนี้ ก็อย่างที่บอกในงวดที่แล้ว ถ้าดูตรงนี้ท่านผู้ชม ชนกันในงวดที่แล้ว3สูตรชนกันที่เลข6ตัวเดียว ตัวรองไม่มี ส่วน ในงวดอื่น ที่อาจจะไม่ชนก็ได้เนาะอย่างงวดนี้6กับ1 3 2 4 7กับ0เราก็สามารถที่จะนำมาประกบคู่กันได้เนาะ สำหรับใน สูตรนี้ อย่างทั้งงวดนี้ไม่ได้ชนกันเลยก็ ถ้า จับคู่กัน ในงวดนี้ออกที่0 4 1ก็งวดนี้ สูตรที่3เข้าที่เลข0สูตรที่2เข้าที่เลข4สูตรที่1เข้าที่เลข1ก็เข้าที่ชุด3ตัวบน ดังนั้นในงวดนี้ถ้าสมมุติว่าเรานำใน3สูตรนี้ เป็นเลขเด่นแล้วก็จับคู่กัน เด่นเราจะใช้เลขเด่นตั้งก็จะเป็น4 4 9 4 4 4 3 4 5แล้วก็40ก็จะเป็น4 9 4 4 4 3 4 5แล้วก็40ส่วน3ก็จะเป็น39 34 39 34 35 34นี่ชน ก็จะเป็น35 30 33ก็ได้เพราะว่าสูตรนี้กับสูตรนี้ อันนี้จะเป็นชุด2ตัวบน ถ้าจับคู่ เลขเด่น เลขเด่นกับเลขตัวอื่นที่ไม่ได้เป็นเลขเด่นแล้วก็ไม่ได้เป็นเลขรองเนาะเป็นเลขที่ไม่ได้ชนกัน ถ้าจับคู่กันเพราะว่ามันมีงวดนี้งวดที่ออก041ที่ไม่ได้ชนกันเลย3สูตร ออกที่041ตรงๆแล้วก็ ถ้าเป็นในงวดนี้ งวดนี้หลุด94 94อันนี้768อันนี้0กับ3อันนี้ก็ไม่ได้ชนเหมือนกันเนาะ ในสูตรย้อนหลังอีกสูตรนี้ในงวดนี้ไม่ได้ชนเหมือนกันแล้วก็จับคู่เข้าที่36บนเนาะ อ่ะ ใน เลขชน3สูตร จับให้ไปที่ชุดนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ชุด ก็จะมีตั้งแต่49 44 43 45 40 39 35 30 33ก็สามารถ เป็นตัวกลับได้เนาะในชุดนี้ก็จะเป็นเฉพาะชุด2ตัวบน อ่ะโอเคสำหรับในสูตร เลขเด่นบน3สูตรก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย ก็สุดท้ายนี้ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราที่จะหาสูตรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ